กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการห้องข่าวเล่าเรื่องเที่ยงค่ะในช่วงนี้นะคะเราจะไปติดตามค่ะทางด้านของดร.ทักษิณชินวัตรนะคะอดีตนายกรัฐมนตรีที่ได้มีการไปแสดงวิสัยทัศน์ค่ะที่ลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกาค่ะ ดร.ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้เดินทางมาพบปะกับคนเสื้อแดงที่ลอสแองเจลิสนะคะสหรัฐอเมริกาโดยภายในงานก็มีการติดป้ายต้อนรับนายทักษิณนะคะข้อความว่าท่านนายกทักษิณชินวัตรจะยืนอยู่ในใจไทยรากหญ้าทั้งนี้ดร.ทักษิณก็ได้กล่าวแสดงความเป็นห่วงบ้านเมืองที่ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ในห้วงของความขัดแย้งตอนหนึ่งว่าการจะทำยุทธศาสตร์มันจะต้องเข้าใจโลกเข้าใจตัวเองเข้าใจโลกคือโลกไปไกลขนาดนี้เรามีความสามารถจะไปไกลสุดได้แค่ไหนไม่ใช่ใกล้หรือไกลที่สุดแค่ไหนแต่นี่เข้าเกียร์ถอยหลังเสร็จแล้วเร่งคันเร่งใหญ่เลยวันนี้เป็นห่วงสภาพบ้านเรายังไงสายเลือดมันก็คนไทยเจาะ DNA ออกมาตนก็เป็นคนไทยผูกพันกับประเทศไทยและรักคนไทยถึงแม้จะอยู่ที่นี่มานานแต่ใจก็ยังเป็นไทยเพราะเราไม่ลืมกำพืชไม่ลืมถิ่นกำเนิดไม่ลืมแผ่นดินของเราดร.ทักษิณยังกล่าวถึงเศรษฐกิจนะคะว่าช่วง 8 ปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจโลกนั้นชะลอตัวเป็นช่วงที่ลำบากของประชาชนทั่วโลกเช่นเดียวกับประเทศไทยที่ผู้นำก็ยังมีความคิดที่ล้าหลังนะคะแผนเศรษฐกิจไม่เป็นรูปร่างปล่อยประชาชนให้ช่วยเหลือตนเองนอกจากนี้ดร.ทักษิณยังได้มีการเปรียบเทียบการเมืองไทยกับสหรัฐที่นายโดนัลด์ทรัมป์ได้เปรียบนักการเมืองอาชีพอย่างฮิลลารีคลินตันแต่กลับไม่สามารถเอาชนะการดีเบตได้ที่คล้ายกับการเมืองไทยที่ฝ่ายทหารกำลังได้เปรียบแต่อนาคตไม่แน่นอนสุดท้ายบอกประเทศไทยทำการปฏิวัติ2รอบไม่เกิดประโยชน์ประเทศยังล้าหลังอีกด้วยวันนี้ก็เป็นห่วงว่าถ้าเมืองไทยมัวแต่ทะเลาะกันเรื่องของเหลืองเหลืองแดงๆมีน้ำท่วมก็โทษรัฐบาลที่แล้วสรุปแล้วนายกปูนี่เป็นกระโถนแต่รัฐบาลก่อนหน้าบอกว่าบริหารจัดการน้ำไม่ดีน้ำท่วมพอมาถึงไอ้ตรงนี้น้ำท่วมรัฐบาลที่แล้วไม่ดีสรุปแล้วคือว่าตกลงรัฐบาลก่อนไม่ดีหรือรัฐบาลหลังไม่ดีกันแน่ผมห่วงบ้านเมืองตรงนี้คือลำพังวันนี้แค่เรามีความสามัคคีกันก็ไม่รู้จะไปสู้คนอื่นได้ไหมแต่นี่ยังทะเลาะกันจะไปสู้ไหวไหมทำไมไม่รวมหัวกันช่วยให้บ้านเมืองเจริญก้าวหน้ากว่านี้ไม่ดีหรือวันนี้ประเทศไทยเราควรจะไปได้ไกลกว่านี้เสียดาย10 ปีที่ผ่านมาเพราะไม่พอใจผมคนเดียวอุตส่าห์ปฏิวัติตั้ง2รอบปฏิวัติพี่แล้วยังปฏิวัติน้องอีกไล่น้องเขยอีกวันนี้ผมก็เลยบอกว่าหยุดกันสักพักแล้วดูซิว่าเป็นยังไง แต่ปัญหาคือแล้วจะเอาชาติไปไหนจะพาไปไหนพาเข้าค่ายทหารหรือ ขายยางก็ต้องขายดาวอังคารมะนาวก็แพงปลูกเองผมไม่มีกองร้อยให้ปลูกนี่ดร.ทักษิณยังกล่าวถึงการเลือกและก็ประเด็นของนายกคนนอกว่าการเลือกตั้งคราวหน้าเชื่อว่าแดงสไลด์อีกตามเคยแต่เขาบอกว่าต้องยกมือให้นายกคนนอกนั้นตนไม่ใช่นายกคนนอกแต่เป็นนายกเมืองนอกค่ะ จากที่การแสดงวิสัยทัศน์จริงๆก็มีหลากหลายประเด็นค่ะแต่อยากจะสอบถามในเรื่องของกรณีที่ดร.ทักษิณได้มีการบอกว่าปฏิวัติพี่แล้วปฏิวัติน้องอีกไล่น้องเขยอีกนะคะหยุดกันสักพักนะลองดูซิว่าจะเป็นยังไงนะก็คือเป็นเรื่องของการห่วงอนาคตของชาติแล้วก็เจาะมุมมองว่าใครๆก็ต้องเข้าใจแหละค่ะในเรื่องของการปฏิวัติที่เกิดขึ้นซ้ำซ้อน2ครั้ง2คราทั้ง3ท่านมีมุมมองต่อเรื่องนี้ยังไงบ้างคะเริ่มจากคุณพิพัฒน์ชัยก่อนนะคะ
ครับก็ เป็นที่ชัดเจนก็นายกทักษิณท่านก็ได้พูดไว้นะครับว่า ปฏิวัติพี่แล้วปฏิวัติน้องแล้วแล้วก็ปฏิวัติน้องเขยด้วยไล่กันจนสุดกู่แล้วเนี่ย มันก็เป็นเรื่องธรรมดาท่านก็น่าจะรู้อยู่นะครับว่าคือเขาไม่เอาแน่ เขาต้องการให้สังคมนี้ สังคมการเมืองเนี่ยน่าจะปลอดกับชินวัตรเพียงแต่ว่าเขายังออกกฎหมายเป็นรัฐธรรมนูญไม่ได้ตามที่ท่านคาดหวังเท่านั้นนะฮะว่า ถ้าต้องการให้ ตระกูลชินวัตรไม่ต้องการไม่เล่นการเมืองก็คือออกกฎหมายเขียนเป็นรัฐธรรมนูญเลยว่าห้ามคนตระกูลชินวัตรเล่นการเมือง มันก็เท่านั้นเพราะว่าในแนวทางในดูการไล่บี้กันแล้วเนี่ยมันก็ชัดเจนซึ่งผมก็คิดว่าทุกคนก็เข้าใจได้นะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีประเด็นแรกที่ทั้งสองท่านได้พูดแล้วก็วิเคราะห์กันไปเนี่ยเช่นกรณีของคุณยิ่งลักษณ์ซึ่งก็เห็นว่ามันชัดเจน ว่าพยายามไล่ให้สุดขอบกันจริงๆมันเกิดอาการอย่างนั้น
ค่ะ
ถ้าตามเอกสารหลักฐานที่ประเด็นที่หนึ่งที่พูดกันเนี่ยที่ผมเองขออนุญาตกลับไปนิดหนึ่งเพราะว่าผมยังไม่ได้พูดเรื่องนี้เนี่ยที่บอกว่ายิ่งลักษณ์มั่นใจหลักฐานสู้คดีจำนำข้าวเนี่ย
ค่ะ
ผมก็บอกว่าถ้าเราสู้กันตามหลักฐานมันชนะครับท่านยิ่งลักษณ์ครับ แต่บังเอิญวันนี้มันจะสู้กันด้วยหลักฐานหรือเปล่า
อืม
มันสู้ด้วยมโนคติหรือว่าอคติมโน
ค่ะ
มันเท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องที่ท่านบอกว่าท่านมั่นใจท่านสู้หลักฐานท่านเนี่ยชัดเจน แล้วก็สิ่งต่อมาก็คือที่ท่านอาจารย์ ด็อกเตอร์บอกเนี่ยบอกว่าอัยการสูงสุดเดิมเนี่ยเขามีทีมของเขาเขาสั่งไม่ฟ้องนะฮะพอสั่งไม่ฟ้องเสร็จก็จัดเป็นทีมรวมทีมรวมเสร็จยังไม่ได้ประชุมร่วมกันเลยไอ้คนที่ในทีมรวมไม่ใช่โฆษกด้วยออกมาพูดชัดเจนว่าคดีนี้ฟ้องแน่
ค่ะ
ซึ่งมันลักลั่นอยู่ซึ่งพอเขาจะประชุมร่วมกันเนี่ย ยังไม่ทันประชุมร่วมเลยออกมาพูดแล้วว่าฟ้องแน่
ค่ะ
ซึ่งนี่มันก็ลักลั่นในส่วนที่ท่านนายกยิ่งลักษณ์ท่านพูดว่า ในโครงการทั้งหมดในโครงการจำนำข้าวที่คิดเป็นตัวเลขออกมาแล้ว300,000 กว่าเนี่ยคุณสมหวังก็พูดไปแล้วว่า ไม่รู้ไปเอาตัวเลขมาจากไหนทีนี้ข้อหาก็คือผิดก็คือว่าไม่ระงับยับยั้ง
ค่ะ
โครงการผมก็ต้องถามอีกว่าคนเป็นนายกรัฐมนตรีเขาให้นโยบายเนี่ยและนโยบายนี้แถลงต่อรัฐสภาก่อนเข้าบริหารประเทศ ท่านคงไม่รู้มั้งครับว่าคนที่จะเข้าบริหารประเทศเนี่ยต้องแถลงนโยบายต่อรัฐสภาก่อน เมื่อเป็นหนึ่งในนโยบายที่แถลงต่อรัฐสภาถ้าไม่ทำเนี่ยเดี๋ยวก็เกิดปัญหา
ค่ะ
แต่พอทำไปแล้วเนี่ยให้นโยบายกันไปแล้วว่าเป็นโครงการรับจำนำข้าวชาวนาทั้งหมดเขาปลื้มเขายินดีกันหมดเพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ชาวนาได้เมื่อให้นโยบายไปแล้วก็ขั้นตอนเอานะถ้าสมมุติว่าผิดก็อย่างที่ท่านดรอาจารย์ดรว่าฮะถ้ามันผิดขั้นตอนมันไปยังไง
ค่ะ
ถ้ามันผิดมันไปผิดตรงไหนขั้นตอนไหนไปผิดแบบไหนเพราะตอนให้นโยบายไปนี่ไม่ได้ให้นโยบายว่า เริ่มโกงตั้งแต่ตรงไหน
ค่ะ
ทีนี้เมื่อมันเดินไปเดินไปมันเกิดปัญหาเนี่ยมันก็ต้องเป็นกระบวนการขั้นตอนในการพิจารณามันต้องเป็นขั้นตอนนี่ไม่ใช่ว่าพอกระบวนการเดินไปเสร็จก็คือไม่สนใจกระบวนการเลยมาสนใจแต่ว่าตัวผู้ให้นโยบายเนี่ยซึ่งมันก็ผิดหลักสากลที่เขา พึงต้องทำนะฮะ ส่วนที่ท่านนายกยิ่งลักษณ์บอกว่าอยากขอความเห็นใจจากประชาชนนโยบายนี้เป็นนโยบายที่ช่วยเหลือชาวนาเนี่ยผมเรียนกับท่านตรงๆนะครับว่าท่านไม่ต้องขอความเห็นใจจากประชาชนนะฮะเพราะว่าประชาชนในประเทศนี้เขาเห็นใจท่านมาก
ค่ะ
และเขาเข้าใจถ้าเขาไม่เห็นใจเขาไม่เข้าใจเขาไม่สงสารท่านภาพที่ว่าดอกไม้ มอบกันทุกครั้งที่ท่านไปที่ศาลภาพที่ประชาชนไปให้กำลังใจท่านที่ศาลเนี่ยมันไม่มากมายขนาดนั้น
ค่ะ
แล้วก็ยังเหนียวแน่นกันอยู่ยังเหนียวแน่นมากนี่แสดงว่าประชาชนเนี่ยให้ความเห็นใจแล้วก็เข้าใจท่านส่วนในเรื่องของที่
ค่ะ
ท่านบอกว่าอยากให้รัฐบาลนี้ พิจารณาบนหลักแห่งความถูกต้องด้วยเนี่ย ผมก็เห็นว่าถ้ารัฐบาลพิจารณาบนหลักแห่งความถูกต้องและทุกอย่างให้มันจบอยู่ที่ศาลก่อนที่จะใช้กระบวนการ ทางการปกครองเนี่ยนะ เพราะกระบวนการทางการปกครองเนี่ยผมความรู้สึกของผมเนี่ยฮะเมื่อท่านใช้กระบวนการทางการปกครองเนี่ยผมบอกตรงๆนะฮะมันเผลอๆมันน่าจะจากมาตรา 43 ได้นะฮะ เพราะมาตรา 44 มันแรง
ค่ะ
ทีนี้ก็เมื่อถ้าใช้มาตรา 44 ฟันเลยเนี่ย
ค่ะ
มันดูจะแรงเกิน
อืม
ทีนี้ก็ใช้กระบวนการการปกครองเพียงแค่ว่ารัฐบาลนี้เลี่ยงบาลีเท่านั้น
ค่ะ
เลี่ยงบาลีเลยเพื่อจะไปเล่นงานเขาเท่านั้น ในส่วน ที่ท่านนายกบอกว่าท่านโดนมา15 คดีเนี่ย คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยที่มาจากการเลือกตั้ง2 ปีกว่าทำงานมาอย่างหนักหน่วง2 ปีกว่าโดนไป15 คดีนี่คือนายกที่มาจากการเลือกตั้ง แล้วถ้านายกที่มาจากการเลือกตั้งเลยโดนคดีกันแบบง่ายเหลือเกินจะใส่อะไรเข้าไปจะใส่อะไรเข้าไปเนี่ยต่อไปเนี่ยกระบวนการการเลือกตั้งมันจะไปยังไงต่อ เอาเหมือนของท่านบ้างสิครับ ท่านอยู่มาเกือบ2 ปีเหมือนกันเรื่องที่มันผิดพลาดมาเยอะแยะเรื่องที่มันตีแผ่ต่อสังคมมันเยอะแยะแต่ท่านก็ไปออกกฎหมายป้องตัวเองไว้แล้วท่านไม่โดนสักคดีนึงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันสมเหตุสมผลไหม
อืม
เพราะฉะนั้นที่พี่ชายเขาออกมาบอกว่ารัฐบาลนี้รังแกน้องเขาเนี่ย เขาก็คงไม่ผิดนะฮะ
อืม
เพราะวันที่น้องท่านถูกวิพากษ์วิจารณ์ท่านก็บอกว่าท่านเป็นเดือดเป็นเรื่องร้อนแทนน้องท่าน
ค่ะ
เป็นห่วง
วันนี้เขาก็ต้องเป็นห่วงน้องเขาน้องก็ทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองเนี่ยโดน15คดี ของท่านทำอะไรก็ไม่ผิดเพราะท่านมีกฎหมายรัฐธรรมนูญเขียนปกไว้เรียบร้อยเขียนคลุมไว้เรียบร้อย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย15คดีของท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยมันเป็น15คดีอะไรฮะ แล้วรัฐบาลของท่านเดินมาเดินมาเนี่ยโดนสักคดีไหม
ค่ะ
พอทำท่าว่าจะโดนพอใครจะไปยื่นสอบท่านก็จะสอบเขากลับอีก
ค่ะ
นี่มันชี้ให้เห็นมันชี้ให้เห็นชัดนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือที่นายกยิ่งลักษณ์ท่านพูดไว้ว่าในการที่เขาไปเหมาลำกันไปฮาวายฮาวายอะไรเนี่ย
อืม
ตอนนั้นดีคุณนิชนันไม่ไปอยู่ช่อง5ด้วย
ทำไมคะ
เผลอๆได้ไปกับเขาด้วย
อาจจะได้ไปเกาะล้อไปค่ะ
อาจจะได้ไปด้วยนะเพราะเห็นได้ข่าวว่านักข่าวหน้าตาดีๆเขาพาไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเหมือนกรณีเนี้ย
ค่ะ
ก็ถูกแค่ เมื่อประชาชนสงสัยในกระบวนการประชาชนสงสัยในกระทรวงเนี่ยกลาโหมเนี่ย ถ้าผมอยู่มหาดไทยตอนนั้นผมเป็นโฆษกกระทรวงเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นในกระทรวงมหาดไทยถ้าประชาชนไม่เข้าใจผมต้องตั้งโต๊ะและแถลงทำความเข้าใจกับประชาชน
ค่ะ
เหมือนกรณีที่หมอรงบอกว่าเรากินหัวคิวผมก็ต้องตั้งโต๊ะแถลง
ค่ะ
ไม่ใช่ผมโยนความผิดให้คนอื่นเหมือนนายกยิ่งลักษณ์ว่าแหละหน้าที่ของโฆษกนี่พูดถึงไก่อูนะแต่ว่าท่านครับผมเรียนท่านนะครับว่าท่านอย่าไปว่าเขาเลยเพราะฉายาเขาเหมาะสมมากคือไก่อู ไก่อูคือขันอย่างเดียวไม่ต้องมีสาระฮะ
อืม
คือขันอย่างเดียว
เขาเป็นพลโทแล้วนะ
เขาเป็นพลโทนะฮะพลโทก็คือพลโทพลโทก็กินภาษีผมผมไม่เกี่ยว
ค่ะ
เป็นรักษาการอธิบดีด้วยนะคะ
ไปรักษาสวัสดีครับท่านอธิบดีฮะ ทีนี้ท่านอธิบดีต้องเข้าใจนะครับ ว่าท่านเป็นรักษาการอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ต้องให้ข่าวสารมูลข้อมูลที่แท้จริงกับประชาชนผ่านสื่อ
ค่ะ
ไม่ใช่ออกมาขันกุ๊ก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 อย่างเดียวเป็นไก่อูอยู่ไม่ได้นะ
อืม
นี่เป็นโฆษกด้วยและเป็นโฆษกของรัฐบาลด้วยเป็นรักษาการอธิบดีด้วย
อืม
มันต้องชี้แจงสิครับ
อ่า
ว่าเมื่อประชาชนเขาสงสัย1 2 3 4 5ไม่ใช่โยนกันไปโยนมาเฮ้ยนักการเมืองต้องการดิสเครดิต
อืม
เอาถ้าท่านเครดิตท่านดีอยู่จะดิสยังไงมันก็ไม่ไปหรอกแต่วันนี้พอมันเกิดปัญหาขึ้นเขาแค่ขอแค่38รายชื่อเปิดไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่นายกบอกไม่ต้องสอบก็ไปทำงานเอาแล้วไปทำงานอะไร
อืม ค่ะ
ไปประชุมอะไรแบบไหนเอาแล้วตอนนายกยิ่งลักษณ์ไปอ่ะ80กว่าคน
ค่ะ
80กว่าคนใช้ไปรู้สึกว่า18ล้านมั้ง
อืม
อ่า
เอาทำไมบอกว่าไม่เหมาะสมอ่ะ
ค่ะ
อืม
ไอ้นั่นไป80นะ
อันนี้
81คนมั้ง81หรือ80 83คน ใช้เงินน้อยกว่านี้
อ่า
บอกว่าถ้ายิ่งลักษณ์ทำนี่ไม่เหมาะสมแต่นี่ไป20คนใช้มากกว่าเหมาะสมไม่ต้องสอบ
อ่า
มันคืออะไรมันคืออะไรที่เกิดขึ้นในสังคมประเทศไทยที่นายกทักษิณออกมาพูดวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยผมก็บอกว่าท่านไม่ได้พูดวิพากษ์วิจารณ์ แต่เพียงแต่ว่าหนึ่งท่านอาจจะอึดอัดแล้วก็สองประเทศเนี่ยมันไปไหนไม่ได้จริงๆ
อืม
ค่ะ
เรามันวังวนอยู่แต่เรื่องการเมืองเรามันไม่วังวนในเรื่องของเศรษฐกิจเลยใช่ไหม
อ่า
ผมต่อนิดหนึ่งนะ
ได้ครับได้
นิดเดียวท่านพิวัฒน์ชัยก็
จ่ายค่าเสียเวลามันด้วยนะ
รู้สึกจะเหนื่อยแล้วท่านพิพัฒน์ชัย
คือต่อจากท่านนั่นแหละคือผมชอบมากที่ท่านบอกว่าทำไมคันไก่อูเขาถึงไม่แสดงความ
ครับครับเชิญนะ
ให้กระจ่างว่าไปทำอะไรบ้าง83คนเนี่ย คือโดยปกติเวลาไปประชุมในต่างประเทศนั้นนะครับ
38 คนใช่ไหมคะหมายถึงคณะพลเอกประวิตรนะคะ
yes คณะพลเอกประวิตรเนี่ย
38 คนนั่นนะคะ
เวลาคนที่ไปเขาต้องบอกว่ามีหน้าที่อะไรบ้าง เวลาไปถึงแล้วต้องมีฟังก์ชันอะไรต้องไปประชุมกับใครยังไง แล้วจะมีมติอะไรยังไงเราไปบ้างมันมีหลักฐานตรงนั้นแหละ ถ้าไปทำตรงนี้เอามาออกมาดอกให้ชาวบ้านเขาเห็นก็จะรู้ว่า38คนไปทำหน้าที่อะไรบ้าง
นี่นะคะ
ซึ่งบางคนก็บอกว่าจะมีการประชุมก่อนที่ผู้ใหญ่เขาจะพูดกันก็บอกมาสิว่าประชุมอะไรกันบ้างก็แค่นั้นเอง
นี่ นะคะไม่ใช่ว่าเน้นหนักไปทางวาทกรรม
ค่ะ
โยนไปยังฝั่งตรงกันข้ามยังไม่จบค่ะเพราะว่าเวลาเรามีน้อยสำหรับเบรกนี้เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าคุยกันต่อนะคะในมุมวิเคราะห์ของดร.วิโชติแล้วก็คุณสองอัศราศรีค่ะรวมถึงเนี่ยฝั่งพลเอกประวิตรว่ายังไงนอกจากท่านพลโทธิบดีไก่อูแล้วเนี่ยก็ยังมีพันเอกปิยพงศ์กลิ่นพันธ์ออกมาพูดอีกเนี่ยนะคะช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันตอนนี้มีสิ่งดีๆสำหรับการดูแลสุขภาพรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะพักกันสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ